เนี่ยสูตรเขาคือเนี่ยฮะไข่ไข่แดงเอาไข่ไข่แดงเค็มทาเพื่อนๆ ของแปลกแปลกมากเลย
อันนี้คือสูตรโบราณเลยนะ
แล้วเป็นสูตรโบราณครับเพื่อนเอาเอาไข่แดงเค็มทา
โบราณจริงๆ
ไข่แดงเค็มทาเป็นเป็นเป็นเบสนะเป็นเป็นฐานนะฮะ เขาจะไม่ใส่น้ำมันให้ให้มันนี่ฮะแล้วแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากเลยเพื่อนๆ พอใช้ไข่แดงเค็มทาแล้วมันจะเนื้อเนียน ดูฮะ หกคู่ยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆฮะ อันนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันเป็นเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะแต่วันนี้ว่ามาวันธรรมดาไปดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่า <laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่ Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เนี่ยตั้ง ครับ ลุงทินขนมครกไส้ทะลักเพื่อนๆร้านนี้ก็เป็นร้านใหม่อีกร้านหนึ่งฮะ เปิดมาได้ประมาณสักสิบกว่าวันมาสิบห้าวันน่าจะที่เคยเห็นรอบที่แล้วนะ
คนน่าจะชิมดู
ครับ มีกี่เตาครับเนี่ยแปดหรือเก้า
แปดแปดเตาครับแต่ยังเปิดไม่หมด
แปดเตาเพื่อนๆน้อยเตาทำไม่ทันนี่ต้องมาทีละแปดเตา เป็นแบบขนมครกร่อนไส้ขนมครกร่อนนะ มีหน้าให้เลือกก็มีข้าวโพดมีฟักทองฟัก
มีมะพร้าว
มะพร้าว
มีมันม่วงมัน
มันม่วง นี่อันนี้เป็นมันมันม่วง เนี่ย เนี่ยแต่ผสมกันนะ มันม่วงเผือก นี่เพื่อน
เท่าไหร่คะ
กล่องละยี่สิบห้าบาท หกคู่ยี่สิบห้าเพื่อนๆเขาทำผิวพรรณเขาเนียนตามากเลยนะ นี่ฮะ ใกล้ขึ้นได้แล้ว เชิญครับ อืมนี่ครับ เอียงครับเอียง เรียบร้อยยี่สิบห้าบาทเพื่อน ร้านลุงทิน ขนมครกไส้ทะลักเพื่อน เนี่ยสูตรเขาคือเนี่ยฮะไข่ไข่แดงเอาไข่ไข่แดงเค็มทาเพื่อน ของแปลกแปลกมากเลย
อันนี้คือสูตรโบราณเลยนะ
ต้องเป็นสูตรโบราณครับเพื่อนเอาเอาไข่แดงเค็มทา
โบราณจริงๆ
ไข่แดงเค็มทาเป็นเป็นเป็นเบสนะเป็นเป็นฐานนะฮะ เขาจะไม่ใส่น้ำมันให้ให้มันเนี่ยแล้วแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากเลยเพื่อนๆ พอใช้ไข่แดงเค็มทาแล้วมันเนื้อเนียน อืม ดูนานนิดนึงเพราะว่าพอดีเป็นไอเดียที่น่าสนใจ นะครับพวกเขาเน้นเน้นกะทินะไม่เน้นแป้งนะเทเทแป้งออกหน่อยนึงเพื่อให้เหลือเหลือแป้งน้อยแล้วเน้นอัดกะทิลงไป
แป้งเป็นถ้วยเฉยๆ
นะฮะ แป้งเป็นแค่ถ้วยถ้วยรองข้างล่างเฉยข้างบนเน้นกะทิล้วนๆเลยเนี่ยฮะ เข้าวันละสามสิบห้ากิโลเพื่อน ทำแปดเตา เนี่ย เห็นไหม ดูฮะ หกคู่ยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆฮะ
หกคู่ยี่สิบห้าบาท
หกคู่ยี่สิบห้าบาทแล้วผิวเขาจะเนียนมากเพื่อนๆดูเด้ เพราะที่ถามว่าที่เนียนเพราะว่าเขาใช้ไข่แดงเค็มทา อันนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันเป็นโน้ตฮาวเขา
สั่งไว้ค่ะ ไปติด
อ๋อรวมห้องของเสียเทวะ
หนูถึงถามว่านานไหมคะพี่เพราะว่ามันนาน
เนี่ยฮะ โอ้ทำกันไม่หยุด เนี่ยดูนะฮะ
ได้ชิมได้เข้ามาชิมก่อนได้ค่ะ
ครับ เนี่ยไข่แดงเค็มเขาใช้ไข่แดงเค็มทาพื้นมันไม่มีน้ำมันเลยเป็นเงาเงา
ไม่มีน้ำมันเลยครับ
เพิ่งเคยเห็น เห็นไหมเห็นป่ะ เนี่ยดูฮะ คนมันจะไม่ค่อยรู้นะ เป็นสูตรโบราณเขาบอกว่าไปใช้ไข่แดงเค็มทา นี่ครับ นี่มัน มันมันม่วงมันมันเหลืองแล้วก็เผือก
ตอนนี้จะมีเป็นข้าวโพดค่ะมันม่วงฟักทอง ต้นหอมอีกกี่นาทีคะ
ลูกค้าก็ชอบต้นหอม
ประมาณห้านาทีค่ะไม่ถึงห้านาที
ไม่นาน
เอาต้นหอมเอาต้นหอมกล่องหนึ่ง
ค่ะ
เอาเผือกด้วยเหรอ เอาต้นหอมกับเผือก
รวมกันกล่องหนึ่งนะคะ
อ๋อเดี๋ยว
นี่เพื่อน
พี่ลองชิมดูครับ
เดี๋ยวเพื่อน
ทะลักออกมานะคะระวังร้อนร้อน
ก็ลองกะทิทะลักออกมาเนี่ยตอนนี้ลองนะร้อน
แต่ร้อนได้เลยร้อนนะคะร้อน
ข้างในร้อนกินไม่ได้นะเพื่อนเนี่ยจับแล้วเนี่ยร้อนจีเลย ใส่ปากมันนี่เสร็จเลยเนี่ย เนี่ยเพื่อน ด้วยความเนียนของเขานะ เขาจะไม่ใช้น้ำมันนะนี้จะจะ healthy นิดนึงใช้สูตรโบราณเนี่ยฮะอย่างที่บอกใช้ไข่เค็ม นี่เห็นป่ะ นี่เป็นมันนะ หน้ากรอบว่า เล่นเสียงอ่ะ
ชิมกันก่อนได้นะคะ
อืม
ก็ซื้อแล้วชิมกันก่อน
ข้างในก็เป็นกะทิกะทิก็เยอะมากข้างในเพื่อน ข้างนอกเป็นขอบเป็นขอบแป้งเฉย ด้านในเป็นเนี่ยเดี๋ยวบีบให้ดู เห็นป่ะ เนี่ยบุญ อืม
เลือกได้ชิมได้ก็มาดูก่อนได้ค่ะชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะ
อร่อยมากเพื่อน อุ่นๆนะแล้วก็ข้างใน เนื้อเนื้อกรอบนอกแล้วข้างในเป็นกะทิ นะ แปดเตาทำไม่ทันเพื่อน อร่อยจริงตอนนี้ ดูความเนียน โอเคขอบคุณนะครับ สวยมาก เพื่อนวันนี้วันนี้สวยมากเลยเนี่ยโอ้โห นี่ฮะ คนไม่ค่อยรู้ว่าสูตรเด็ดเขาคือเนี่ยฮะเขาใช้ไข่เค็มในการแทนน้ำมันในการในการทาทาที่พิมพ์นะ พิมพ์หลวงพ่อเขาไม่ใช้น้ำมันทานะเพื่อนๆเขาใช้ไข่เค็มทา เป็นสูตรโบราณ แล้วพอออกมาผิวผิวก็จะเนียนอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เนี่ยชื่อร้านลุงทินขนมครกไส้ทะลัก สองร้อยยี่สิบห้าบาท นี่ นี่ครับเพื่อน